สวัสดีครับ พี่น้องครับตอนนี้ครับ มาร้านคิดคอมช็อปครับวันนี้มาเอา power เสียงแหลม มาแล้วมาแล้วพี่น้องเสียงแหลมนั่นครบแท้บันนี้ power สวัสดีครับพี่กี้สวัสดีครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ช้างเด้
สวัสดีครับใน
อ
ไอ้น้องอาจารย์สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
น้องนัชชาสวัสดีค่ะเว้ยผู้จัดการร้านเออล่ะครับ power เป็นของเอียงครับพี่กี้
เป็นของ DHK ครับ T84 คัดที่ดีครับผม
อืมโอ้คือกันกับยูนี่แหละที่เขาไปเซ็ตมอนิเตอร์
คือ rack แมนครับ rack monitor ครับ
อ๋อคันเสียงเหลี่ยม power เสียงเหลี่ยมพังก็คือเอาของมอนิเตอร์มาสับกันได้
สับกันได้ สามารถสับเปลี่ยนกันได้โอ้
อืม
เปลี่ยนกันได้
แม่นว่าถักเตียมันคือสั่นนะว่ารุ่นนี้วะ
แม่นบ่
ต่อการความลึกอะ
ว่ากันบ่
ประมาณนี้
เป็นรุ่นหยังคาดหยังแบบใดจังใด
เป็นคัดที่ดีครับ
อืม
เดี๋ยวผมติดตัวนี้
ก็แบบรถเฮชอช้างใส่รถสนามแม่นบ่
แม่น
แม่นครับ
ใส่ไปตัวนั้น
โอ้เอาสั้นแสดงว่าพี่น้องก็เสียมันในความซิบซับได้เลยนะแม่นบ่
สี่แปดสี่
ครับ T84 นี่
ตัวนี้ ตัวนี้นี่เป็นอันชัตเตอร์ดำแม่นบ่บ่แม่นจานบินดอก ถ้าจานบินจะเลิกกว่านี้
แม่น แม่น แม่นครับ
อืมอืมอืม
เออ
ครับเด้อ
จานบินนี่เป็นรุ่นจี
หึจีรุ่นจี
ไปซื้อ
รุ่นจี
เออต้องเป็นรุ่นจี
อืม
ตัวนี้มันที่ซ้ำกับตัว
T84
นี่วะมันที่คือของ
หน้าตางามเลยครับ
ฮัมเมอร์ ฮัมเมอร์คิวพัน
แม่น
อืม
หน้าตางามเลยครับ
ทำมือหน้าดำ
เมียนคิวพันพันชิว
เขาใส่
หมื่นคิวหมื่นคิวบ่ฮะ
เก้าพัน
เขาใส่ขางละ
AP AP เก้าพันครับ
เนี่ย
ใส่ขางละ
เนี่ย ทางละแท่น
เอาอีกละ เบียดสามแท่น
เบ็ดสามแท่น
กลางแท่นหนึ่ง
กลางแท่นหนึ่งแหลมแท่นหนึ่งแกมา
โอ้ยแนวใดอีกรอบบัดเนี่ยเนาะ
เอา
ดังแท้ตี
ก็ใส่ซ้ำนี่ล่ะรถเฮียเจ้าช่างดังบ่หั่นน่ะ
เบิดเบิดคันมีแท่นก็ย้ำ
นี่แท่นฮะ
เบิดคันมีแท่นก็
ไอ้
เปลี่ยนจังได๋เดี๋ยวนี้
ห้าสิบแท่น
บ่ถึง
ถึงยังไดเนาะ
โอ้รถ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 เนี่ย
รถเฮียก็มีมีมีเบียดเบียดกับสี่แท่น
รถเฮ
ครับ
กลางแท่นหนึ่ง
เออเบียดสองฟังเบียดสองฟังเล่นบ่เนี่ยอันนี้
กะแหลมแท่นหนึ่ง ฮะ เบียดสองฝั่งด้วย
เบาเรื่องสองฟังเลย
เออก็คันใส่คันที่ใส่คันที่ใส่เอ่อเปลี่ยนแท่นน่ะแต่ว่าอันเนี้ยหักหักเขาเขาใส่ไว้หกใส่ไว้หกแท่น
เออ
แต่ว่าใส่บ่เบิดดอก
อืม
อืม
สเปรย์ไว้
ก็สเปรย์ไว้เนี่ยหามันตาย
เสียงคือว่าภาคใจไฟนี่บ่แตกเคีย
บ่ตายจักเที่ย
เออแม่นบ่เนาะบ่เป็นว่าไปงานเรียกให้ไปซิดเขาหลอบ่อยเด้
บ่ทันตายบ่ทันตาย
เอ้ยแต่ว่าเขามีสเปรย์อยู่
ตายแล้วดีอะที่ได้ซ่อมที่ได้รู้
อยากอยากรู้ปัญหานั่นบ่แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ซ่อมจักเที่ย
แม่นอยากได้รู้ปัญหามัน มันซ่อมได้บ่รู้ปัญหา
โอ้ย โมแต่เนาะไปเลยเนาะคนปีใหญ่เนาะ
มันก็ต้องโอ้ต้องโม่เนี่ยล่ะเออเดี๋ยวคนอื่นยังโม่ได้
ให้โม
เออมันผิดกฎหมายติ
ให้โมเนี่ยจี
เออ
มันบ่เสียแค่อีหลีอะจี
เออมันบ่เสียเนาะ
อ่า
อีเปิดให้มันเสียมันบ่เสียแต่มีแต่ดอกลำโพงขาด
ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นค่าที่อาจารย์สร้างยอมรับว่าขับแหลมเราซิบซับ
คือคลัตช์ที่ดีนั่นก็เป็นคลัตช์ AB นั่นล่ะ
อืม
เป็นคลัตช์ AB แหละแต่ว่าเอ่อมันหักเป็นเอ่อภาคจ่ายไฟมันน่ะมันตัวจ่ายไฟน่ะมันมันป้อนไฟต่ำก่อน
อืม
ถ้าบ่มีสัญญาณเข้ามันก็ไฟมันก็อยู่ที่5โวลต์ถึง10โวลต์เนี่ย
อืม
มันบ่ร้อน
อืม
แต่เสียงเนี่ยใสชัด
อืม
มันสิชัดกว่า มันสิชัดกว่า AB ธรรมดา
ก็คือเอาไปขับ เอาไปขับ ยังยังรถยังรถอันรถคันเต้ยเสด็จเนาะก็ใส่ที่ดี
แม่นที่ดีเบิดคือกันนั่นฮัมเมอร์
เออ อืม
มันเป็นฮัมเมอร์ตัวนั้น
อืม
ฮัมเมอร์
ก็เคยเอา AB ใส่เข้าไปแล้วขุ่นก็กันเลยเนาะ
แต่ว่าลองมาคักเติบอยู่ดอก
อืม
บ่แม่นบ่บ่ลองดอกอันนี้บ่แม่นว่าบ่ลองแล้วมาใส่เด้คือลองจนว่าคักแล้วเถอะ
อืม อืม เออ
คักใจแล้วว่าเถอะ
ก็ก็จะให้ยอมรับในผลิตภัณฑ์แต่ละอันนี่คือว่า
คือคือช่วงช่วงที่ชอช้างหน่วยสองที่เสี่ยนนท์เฮ็ดปีแรกน่ะคือก่อนที่เป็นชอช้างหน่วยสองนี่ก็พากันลองคักเติบคือกันเด้
เออ เออ เออเออ
หา power น่ะ power ผู้ใดว่าดีๆนี่ซื้อมาลองเบิดเด้
อืม ดอกลำโพงผู้ใดว่าดังดีๆ
แม่นก็ซื้อมาลองเบิดคือกันบ่แม่นว่ามโนบ่แม่นว่ามโนแล้วเฮ็ดขึ้นมันบ่แม่นเด้เราต้องลองเด้
power power ยี่ห้อหยังก็ร้อง เออ เออ
มันต้องมีการทดลอง
ว่างเมื่อวานเมื่อก่อนก็ได้ยินข่าวว่าสั่งดอกมาร้องอีก
แม่น
บางยี่ห้อเท่าใดก่อนดอกละเท่าใดก่อน
แม่น 7,500
เจ็ดพันห้า
12นิ้วเด้อเนี่ย
ก็ดังดีคักคือกัน
ก็ดังดีคักคือกัน
แต่ว่ามาพ่ออีกตัวหนึง
นายฮออีกตัวหนึ่งบัดนี้
ที่ว่าอยู่ในในรถเอ่ออหย่างก็สาวน้อยในซอง
อืมเนี่ย รถเนี่ยสาวน้อยน้อยสองกับเอาอีเขาเอาอีเอาใส่ชอช้างก้านกล้วยน่ะก่อน
เออไปไว้นี่
เร็วๆนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าสั่งไว้แล้ว24ดอก
ดอกลำโพงเสียงกลาง
คือผมสั่งมายี่ห้อละสองดอกสองดอกสองดอกคือเอามาเทส
อืม อืม
เอามาเอ่อเอาเอาอะไรเมียจับเบิ่ง
อืม
กราฟมัน
ดอกใดยี่เก่งแบบย่านใด
เราได้เก่งอยู่แบบใดแบบใดบัดนี้เรารู้แล้วบัดนี้
เออ ใส่กำลังใส่กำลัง power หน่อยให้เสียงออกมาหลาย
แม่น แม่น
ตัว
แม่นมันต้องทดลองแบบนี้ ต้องต้องต้องยอมเสียเงินน่ะ
อืม
ดอกละ7,500สองดอก
หมื่นห้าท่าน <laughs> สิมากระบักเฉลี่ยไว้นั่นแหละดิ
แล้ว แล้ววันนี้ก็ดอกละอ่า4,000
เออ
มาสองดอก
เออ
โอ้มีหลายรุ่นอยู่หั่น
อืม
ซื้อมาลองอย่างเดียวเพื่อ
ปกติปกติก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นอยู่แล้ว
ครับปกติเขาก็เฮ็ดแบบนั้น
แม่นมันต้อง
เอาเฮ็ดเฮ็ดแม่นเฮ็ดเฮ็ดแต่ใดเฮ็ดแบบนั้นมาแต่ใด
มาตลอดอยู่แล้วครับ ครับ
มันมาจากไหนคือ power เนี่ย ต้องเอามาลองเด้
เออเรานั่นดีอีกอ่ะ
เนี่ย
ที่บ่ได้ใส่อัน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  front fill เขาน่ะใส่อหย่างที่บ่ได้ใส่อันเดียวกันนี่ดิ
นี่
ตอนฟิวแซงนี่แหละ
เพราะว่าทุกทุกก็คือเบียดกับกลางใส่คือกัน
แม่น
มอนิเตอร์กับแหลมนี่ให้ใส่คือกันทั้งเบิดเวที
แม่น
แม่นครับแม่นครับ
แม่น
ตัวใดเสียนี่คือจับแทนกันได้
จับแทนกันได้เบิด
แม่นครับ
ลดสิ่งที่ไม่จำเป็นลงไป
ครับ
อืม
อาจจะเป็นเอาฟิวข้างออก
ครับ
เออเอามาใส่ front fill ครับมันบ่ดังอหย่างซี่แม่นบ่
ครับแม่น
แม่น
เอออืม
มันคือสามารถซับกันได้
เออสับกันได้
เปลี่ยนคือคือตัวตายตัวแทนได้บ่เถอะ
เออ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 
ก็
เอา
ก็มีบ่คนเดียว power สองหมื่นสองหมื่นสี่มาขับเสียงกลางมีอยู่ติ
เออ
เนาะมีแต่เขาเอาวัดต่ำได้มาขับอ่ะ
เออ
อ่าหมื่นหกพันสี่แล้วอยู่เทิงรถเฮีย
เออ
ขับเสียงกลางหั่น
อื สั่นก็อีเดี๋ยวเอาไปจัดใส่เหล็กเบิ่งก่อนแล้วก็อีได้ แต่ว่าอันแต่ว่าผมก็มีที่ดีอยู่บ้านแต่ว่าจะอยากได้คือกันนี่ล่ะ
ตัวไหน
เอาหนาขึ้นกัน
เดี๋ยวก็บ่ต้องก็เอาบ่ต้องก็น่าจะอีได้สั่งอีกแค่นึง
ถ้ามันบ่ไหว ถ้ามันจั่งใดอีหลีก
เอ็อ
คือเรามี G G หยังฮึ
G C
GC
เอ้ย G เก้า G เก้า
อันหมู่สอง channel น่ะ
สอง G C ครับ
GC เรามี GC อยู่บ้านน่ะสามแท่น
เออ
ก็สี่แท่นก็ของมึงอยู่บ้าน
อืมอืมอืม
ก็เอาตัวนั้นขับก็ได้ถ้าว่ามันถ้าว่ามันบ่ไหว
อืมอืม โอ้ยเหลียเหลียเหลียเฟียอันมื้อนี้ก็
อันนี้นี่ก็เหลือครับมันบ่ได้ไป
เออ มันมีมันมีให้ลองมันมีให้เราถ้ามันบ่ไหวเราก็สับเป็นตัวนี้
ครับ อืม
มันมีให้ได้เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่
อืมอืมอืม
บ่ต้องซีเรียส
ครับ
อยู่นี่ถังแสงได้อยู่นี่
ครั้งเสียงกัน <laughs> KCS ครับนามสกุลนี่ไว้ใจได้รถพี่น้อง
ถังแสง เงินถังแสงก็ได้
ครับบ่มีนามสกุลนี่เคียงเสียงชุดนี้บ่เกิดแท้แน่นอน
เนี่ย
เออรับประกันเลย ครับฝากร้านคิดคอมช็อปพี่น้อง ครับอยู่นี่แหละทางเข้าโลตัส
มันสิเป็น
เอาทุกอย่างที่เป็นไอทีเอาทุกอย่างที่เป็นในระบบเสียง ครับ Sound and Light
นี่ครับ
and IT
ครับ
ครับ พี่น้องโทรหาพี่กี้ได้ครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้
ได้
เดี๋ยวผมเอาเบอร์พี่กี้คอมเมนต์เข้าไปให้
ครับ
หรือว่าโทรเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งครับเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งห้าห้าสามครับเบอร์ผม
ครับ ครับศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งห้าห้าสาม
ครับผม
ครับพี่น้อง มีทุกอย่าง มักหมูเก่าๆอย่างที่ก็มีนี่ เอ
อืม
มักหมูใหม่ๆหมดโอ้อยู่อยู่ตึกหลังพุ่นนั่นอีก อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
ตั้งใจ
ทั้งของใหม่ ทั้งของเก่าของแบรนด์เดี๋ยวเออผู้นั้นพาพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วเนาะอันตู้คอนฟิว
แม่น
เดี๋ยวอย่าไปร้องมือมือเปิดฤดูกาล
ครับ
ของ DHK ครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะคนสวยนะ